เอ้า ห้องน้ำปิดเฉย โอ้ยขี้เกียจเดินไปตึกนู้นน่ะ
งั้นเราไปเข้าห้องน้ำข้างโรงอาหารแทนไหมอะ
หยีไม่เอาอ่ะเหม็นบุหรี่ชอบมีคนแอบไปสูบบุหรี่หลังห้องน้ำอ่ะ
หรือว่าจะยอมเดินไปตึกนู้นนะ
ทนเหม็นหน่อยก็ได้ กว่าจะเดินไปเดินมาหมดเวลาพักพอดี
อืม
ไอแซนมึงดูไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
วันนี้เพิ่งตัวเดียวเองไอสัตว์
นี่ใช่เสียงแซนเพื่อนอิวป่ะ
อะไรวะ กูเพิ่งไปขอแบ่งซื้อจากเฮียมา ได้เงินมาฟรีๆครึ่งหมื่นมึง
ได้มาจากไหนวะ
ก็เพื่อนที่กูเจอตรงป้ายรถเมล์อะ
ที่มึงเล่าให้ฟังอ่ะ
เออ นั่นแหละ
เอ๊ะแล้วมึงไปหลอกเงินเขาเหรอ
กูก็ไม่ได้กะจะหลอกเอาเงินหรอก ตอนแรกก็กะจะให้ออกนี่ออกนั่นให้นิดหน่อยอะกินฟรีเนียนๆไป แม่งชอบเล่าเรื่องแม่ตัวเองอยู่ได้ เล่าว่าที่บ้านดีอย่างนู้น ดีอย่างนี้ ถ้ามันมีเงินเยอะจริงอ่ะ ก็มาแบ่งกูใช้ดีวะ ถูกปะเออ
ไปอิว
เดี๋ยวปะ
อิว อิวรอก่อน
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
ใครทำร้องไห้
ไม่เป็นไร
อิว
เฮ้ย อย่าเพิ่ง อยู่เป็นอะไร เป็นอะไรบอกมา เอาใครทำอิวร้องไห้บอกมา มันจะอ้ำมือทำไมวะบอกมาดิ
ไอแซน อิวเราหาตั้งนานอ่ะ
ใจเย็นๆเราโอเค
ไม่ คือเราจะบอกว่าเค้กโดนเข้าห้องปกครองแล้วอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะฟรีเราเหรอ
ก็ถ้าเราไม่เล่าอ่ะ คงเป็นเรากับเค้กที่ต้องเข้าห้องปกครองแทนอ่ะมันทำหน้าอย่างกับจะต่อยเราไม่เล่าไงไหวอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะกัน เป็นไงมั่งอะ
ยังคุยอยู่เลยอะ
เดี๋ยวอิ๋วจะไปไหน
ก็จะเข้าไปอธิบายไงฟี่
ไม่ได้ดิเดี๋ยวก็ซวยไปด้วยหรอก
ทำไมอ่ะก็เคมีเรื่องก็เพราะเรานะ
รู้แต่เข้าไปตอนนี้มันจะยิ่งมีปัญหาหรือเปล่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องชกต่อยที่อิ๋วเข้าไปเรื่องถึงตำรวจได้เลยนะ
แต่อย่างน้อยเคอาจจะโดนน้อยลงก็ได้อ่ะเคเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่หรอฟี่ถ้ามีเหตุผลครูก็น่าจะเข้าใจได้นะ
เดี๋ยวก่อนเถอะอิ๋ว เค้กมันคงไม่ได้อยากมีเรื่องเพราะอยากให้อิ๋วเข้าไปเอี่ยวด้วยหรอก
แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดก็เพราะเราไม่ใช่หรอ
เราเข้าใจแต่เข้าไปตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นก็ได้นะ
อิ๋วฟังฟี่เหอะ รอดูไปก่อนว่าจะเป็นยังไง เราได้ยินเขาบอกว่าจะเรียกผู้ปกครองทั้งคู่เลยนะ
เรียกผู้ปกครองเลยเหรอ
ใจเย็นก่อนอิ๋ว
ดูไปก่อน